ช็อกอีกคู่ คู่รักซุปเปอร์คาร์ยุติความสัมพันธ์ หลังหมั้นกันไม่ถึงปี คุกเข่าขอแต่งงานและเข้าพิธีหมั้นกันไปเมื่อช่วงเดือนธันวาคมปลายปี 63 ที่ผ่านมา สำหรับคู่รักไฮโซชื่อดัง บูบีวารีนิชกันไพบูลย์เซเลบล็อกดีไซเนอร์เจ้าของแบรนด์เสื้อผ้าชื่อดัง และว่าที่สามีบูมชาคริต อื้อวิสารสินทายาทนักธุรกิจนำเข้ารถหรู แต่ไม่ทันข้ามปี ล่าสุดเป็นข่าวสุดช็อกไม่น้อย เมื่อบูบีออกมาเปิดเผยผ่านอินสตาแกรมว่าได้เลิกและยุติความสัมพันธ์ครั้งนี้ลงแล้ว บีขอโทษที่ทำให้ทุกคนผิดหวังในตัวบีค่ะ บีเสียใจมากกับเรื่องที่เกิดขึ้น วันนี้ทุกอย่างมันพังลงเพราะตัวบีเอง บียอมรับผิดทั้งหมด และขอให้มีสักวันที่พี่บูมจะให้อภัยบี และคุยกันได้นะคะ บีขอโทษสำหรับทุกอย่างค่ะ เวลาที่ผ่านมามีค่าและเป็นบทเรียนสำหรับบี การเลิกกันและยุติความสัมพันธ์กันครั้งนี้บีเสียใจค่ะ ตอนแรกมันคือทุกอย่างที่เคยฝันไว้ แต่ความผิดนี้บีทำเองและบีก็รับผิดบีขอโทษครอบครัวของพี่บูมและครอบครัวของบีเองกับทุกเรื่องที่เกิดขึ้น แต่บีคิดไตร่ตรองอย่างรอบคอบและถี่ถ้วนดีแล้ว ขอโทษพี่บูมและครอบครัวคนรอบข้างพี่บูมด้วยนะคะบีขอโทษจริงๆค่ะ บีหวังจะได้รับความเข้าใจ เห็นใจและยอมรับคำขอโทษของบีจากทุกคนทุกฝ่ายที่บีรู้จักค่ะ